กองลอกับไทคังบ่
อืม
บ้านกองลอนั่นน่ะ
อืม ไทคัง
ไทคัง โอ้เฮือนนี่ เฮือนเก่าคักเนาะ บ่ได้แปลงใหม่ตินี่เนาะ สบายดีแม่เฒ่า <laughs> สบายดี <laughs> ถ่ายรูปเฮือนเพิ่น
เป็นเลย แต่
<laughs>
ถ้าไปจังเลย
ถ่ายเบิ่งเฮือนเก่าเพิ่นนะ เฮือนแต่เก่าหั้นนะ
เออแบบบูฮานน่ะ
เนาะเฮือนโบราณก็แบบนี้แหละเนาะ
เออ แต่แบบนี้แหละบูฮาน
แต่โบราณเพิ่นมุงไม้แบบนั้นเดะเนาะ
เออ
มุงแบบนั้นน่ะ
แป้น
มุงแป้นไม้น่ะเนาะ
มุงหญ้าตอนทีเล็ก ทีแรกแล้วเลิกออกเลิกออกแล้วมามุงแป้น แป้นกับหัวเดี๋ยวเนาะแล้วมาเลิกออกแล้วมุงสังกะสี
เจ้า บ้านเฮานี่มีจักหลังคาเฮือน
โอ้มีหลายก็ลอยไป
โอ้หลายเนาะ เมืองคำเกิดเก่าเด้เนาะอยู่นี่เนาะ
แม่นแหละ เกิดเก่าแหละ
คำเกิดแต่โบราณเลยเนาะตั้งอยู่นี่แหล้วเนาะ
เออ
เพิ่นบ่มีธาตุบ่ พ่อ ธาตุเก่าแต่เก่าเพิ่นมีเมืองเพิ่นต้องมีธาตุเดะ
อืมกระทัด
มีธาตุเก่าก็มีแหละ
อยู่ไส
เออมันก็ตั้งอยู่ในวัด
ธาตุน้อยๆนั่นบ่
เอาไว้นอกวัดอันมีแต่ธาตุเดียว
เดียวหนึ่งไร
ธาตุเดียว
ธาตุใหญ่ๆบ่มีบ่ธาตุคือธาตุสีโคตรหมู่นั้นบ่มีบ่
บ่บ่มี
โอ้
มีแต่ธาตุน้อย
โอ้ตามพ่อไปเบิ่งก่อนนะซั่น <laughs>
มีแต่ธาตุน้อยธาตุใหญ่ๆแล้วบ่มี
คังอยู่ทางเมืองพุ่นละ เชียงขวงน่ะทางพุ่นละทงคังพุ่นน่ะ
ธงคังบ่ ชื่อเป็นธงหรือเป็นภู
เป็นธงเป็นนั่นน่ะนะธงคัง
ธงคัง
เอิ้นนำซื้อมาที่อุ่นละว่าไทยคังไทยโอ้น่ะ มาแล้วมาตั้งอยู่หั่นอีกไร ตั้งอยู่แคมป์น้ำมังได้เมืองเก่าได้
แคมน้ำมังนั่นบ่เมืองเก่าเลยบ่
เออก็โตบ้านเก่าอยู่บ้านเฮานี่แหละไทยเฮานี่น่ะ อยู่คำเกิดเก่าเขาเอิ้นหั่น มีกอกโพ
ตอนนี้ยังมีบ้านอยู่บ่พ่อ
บ่มี มีแต่ไทยนปวานได้อยู่หั่นน่ะ
มีวัดเก่าอยู่บ่
วัดเก่าวัดแก่ก็อยู่หั่นก็มีแต่กี้ เออนี่สิจักละบ่เลยละแฟนเฒ่าจังฮู้วัดเก่าวัดแก่เป็น 10
เนาะ แต่เก่านี่มาจากเชียงขวางมาจากบ่อนใดเมืองใดจากเชียงขวาง
แต่ว่าเมืองคังทงคังจะบ่เลยแต่ว่าบ่เข้าจือนำจ้ะ
ธงคังอยู่เมืองเชียงขวางเนาะ
เมืองเชียงขวางทางอีละเพิ่นมา
ธงคัง
จากมีหมอพานมากับไทยบ่อนี่แหละหมอพานกะ สองเสี่ยวมาแล้วมาเห็นทงเห็นนาเมืองเฮานี่แหละเออนี่ละ
อืม
แต่มันย้ายมาโอ้ยมาตั้งคำเกิดเก่า
อืม
เลิกจากคำเกิดเก่าเดี๋ยวมาตั้งอยู่นี้
แล้วมาตั้งเป็นเมืองคำเกิดอยู่นี่เนาะ
มาตั้งคำเกิดตั้งโพนตาลอยู่นี้
อ๋อ
ตะกี้ชีมีโพตาลนะกกนึงเนี่ยอยู่นี่นะ
เออเป็นโพนตาลเนาะอันนี้มันเป็นโพนนี่เนาะโพนน้อยๆเนาะ
มี โพ นวัดนี่
โพนวัดนี่เนาะ
มีต้นตาลต้นนี้ตะกี้
เฮือนเจ้าหัวก็สิอยู่นี่แหละวะเนาะแต่เก่าเนาะ
อยู่นี่เม็ดอ่ะ ตะกี้
เจ้า
โอ้ตะกี้เจ้าหัวลายเป็นร้อยเป็นพันอาศัยวัดวาศาสนาในเฮียนหนังสือนะ
เมืองใหญ่เด้เนาะเมืองคำเกิดเนาะแต่เก่าเนาะ ก็
ว่า เราศกเราสูงมาเว้าความมาตัดสินความมาเมืองเฮานี่เม็ดอ่ะ มาเว้าความมาอยู่นี่เม็ด
แสดงว่าเมืองไทคังนี่ก็มาจากพุ่นเนาะคำว่าไทคังนี่ก็มาจากธงคัง
ทงคังมันละจากทงไปเลยจะบ่ฮู้
เนาะ แล้วก็มาเป็นไทคัง
มาไทคังไทโอ
ไทกองล้อน่ะก็ไทคังเด้เนาะ
จังว่าหลายบ่อนไหน
เออมาแตกมา
ต้นหลายมาทางเหนือเม็ดละ มาแต่เมืองหลวงพระบางมาทางเมืองจีนนู่นน่ะไทเฮานี่น่ะ ไทโอไทคังนี่น่ะ
เจ้า
สมัยข้าเจ้าเอาของ สมัยนั้นเด้ศึกฮ่อศึกจีนนี่เลย
อืม
แต่สะนะโม โอ้ยผู้เฒ่าผู้แก่หูประวัติฟาเลอร์นั้นแม่นอยากเม็ดแล้วบ่มีคนนี้
วัด วัดหยังก็วัดศรีบุญเฮืองนี่เนาะชื่อเก่าบ่พ่อชื่อเก่าวัดศรีบุญเฮืองบ่
คือเก่านะคือเก่าหรือวัดคนตานตัวหัน
เนาะ
แต่มาตั้งมือนี้
วัดโพนตาล
ต้นโพต้นนั้นกับต้นม่วงต้นนี้
ต้นเก่าเนาะ ต้นใหญ่คักแน่
เป็นพอมาก็เกิดมาก็เห็น
โอ้หลายร้อยปีเลยเนาะ
200 ปลายปีก็
เนาะ
ตั้งอยู่นี่240 250 ปี โอ้ยเพิ่นเขียนประวัติไว้อยู่เด้คุณจันทร์ไม่ดอกไม่โด่งคุณ ประวัติเขียน
วัดโพนตาล
<laughs>